ไขมันทรานส์คืออะไร ไขมันทรานส์คือประเภทหนึ่งของไขมัน ซึ่งมีส่วนประกอบหลักคือกรดไขมันไม่อิ่มตัวที่มีโครงสร้างชนิดทรานส์ ไขมันทรานส์ตามธรรมชาติจะพบได้ปริมาณเล็กน้อย อยู่ในเนื้อสัตว์ที่เป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องและผลิตภัณฑ์จากนม ส่วนไขมันทรานส์ที่เกิดจากกระบวนการอุตสาหกรรม เกิดจากการปรับโครงสร้างของไขมัน โดยการเอาน้ำมันพืชหรือไขมันพืชมาเติมไฮโดรเจนบางส่วน ให้น้ำมันเป็นของแข็งในอุณหภูมิห้อง เพื่อให้เก็บได้นานไม่เหม็นหืน ลดต้นทุนการผลิต มักพบในอาหารและเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของเนยเทียม เนยขาว ครีมเทียม เช่นคุกกี้ โดนัท ขนมกรอบ อันตรายของไขมันทรานส์ก็คือ ถ้ากินไขมันทรานส์มากไป จะไปเพิ่มไขมันไม่ดีในเลือด หรือ LDL คอเลสเตอรอล และลด HDL คอเลสเตอรอล ซึ่งเป็นไขมันดี ทำให้เพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคต่างๆ เช่น โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหัวใจขาดเลือด โรคไขมันอุดตันในเส้นเลือด จอประสาทตาเสื่อม นิ่วในถุงน้ำดี ภาวะตับผิดปกติ ในปัจจุบันได้มีการคุ้มครองผู้บริโภคคนไทย ด้วยการห้ามผลิต นำเข้าหรือจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่มีการปนเปื้อนไขมันทรานส์ แต่ผู้บริโภคเองก็ควรจะจำกัดอาหารที่มีส่วนผสมของครีมเทียม หรือเบเกอรี่ต่างๆ เช่น คุกกี้ เค้ก โดนัท กินแต่น้อย ไม่มากจนเกินไปนะคะ เพื่อสุขภาพในระยะยาว นั่นก็คือเรื่องราวของไขมันทรานส์นำมาเล่าสู่กันฟัง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สวัสดีค่ะ